Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY to SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Say to Say You เมาให้โลกรู้กับ Say You ที่รักนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าวันนี้เราดำเนินรายการกันมาถึง episode ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมและแน่นอนครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามากับอ่าพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับผมอ่าขอเชิญคุณปุ๊กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกเช่นเคยนะครับ
อ่า
ได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่ให้รู้ไว้เลยนะครับ
นะฮะ
ว่าเรากำลังจะพูดถึงเซยูหนุ่มๆนะครับ เซยูผู้ชายอย่างแน่นอน
อ่า
ไม่เสียการเสียเวลาเลยวันนี้ ผมว่าวันนี้ตึงมาก เชิญเลยครับ คุณตาลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นแขกรับเชิญที่ผมตามหาอยู่ ใครที่เห็นใน Twitter ผมก็รู้ว่าผมเคยสัมภาษณ์เธอคนนี้
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
นะครับ
ตาลค่ะ <chuckles>
เคยเคยถ่ายคลิปมาแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ก็สามารถไปดูคลิปตรงนั้นได้นะครับ ที่ YouTube ช่อง Feedpod ในการเสียเวลาเลยคุณตาลวันนี้ขายใครเนี่ย
One and only seiyuu เลยนะ ที่แบบว่าเราตามมาตลอด น่าจะเข้าปีนี้น่าจะเข้าปีที่เจ็ดได้แล้วเนาะ น่าจะเจ็ดไม่ก็แปดได้แล้วค่ะ
ครับ
เอ่อ เขาคนนั้นก็คือ
อืม
Furukawa Makoto นั่นเอง
อ่า
เย
อืม้
คือที่คลิปตรงนู้นนะ ผมถามว่าชอบตัวละครตัวไหน
ใช่
เหมือนคุณก็บอกว่าชอบตัวละครตัวนี้ในเรื่องสลาม
<chuckles>
เพราะฟุรุคาวะมาโกโตะ
เพราะว่า Furukawa นั่นเองใช่แล้วค่ะ
อ่า
Main Benimaru ค่ะ จาก Slime
อ่า นะฮะ
<chuckles>
เอาละ ผมเชื่อเลยว่าเมนเบดี้มารู้แล้ว เมน
อืม
ฟุรุคาวะแล้ว เชื่อเลยว่าน่าจะมีอีกหลายเรื่องเลยแหละเกี่ยวกับฟุรุคาวะที่คุณตานี่คันปากอยากจะเล่านะ
อืม
<chuckles> แน่นอนเยอะมาก
เตรียมมาเป็นอย่างดีใช่ไหม
เขียนมาแบบว่าเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ เลยค่ะตอนเนี้ย <chuckles>
โอเคนะฮะอ่ะ
อืม
เริ่มเลยคุณนิโตะ
เย้
อย่างแรกนะฮะก็อยากจะให้แบบว่าทางคุณตานะฮะแบบได้เล่าแบบอ่าประวัติคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับคุณอ่ามาโคโตะให้แบบท่านผู้ฟังทางบ้านได้ลองรู้จักเขาสักนิดหนึ่งฮะ
ก่อนอื่นเนี่ย คุณ Furukawa Makoto เนี่ย ถ้าสมมติว่าบางคนอะไรเงี้ย อาจจะยังแบบว่าฟังชื่อแล้วอาจจะแค่แบบคุ้นๆ หรือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ตามเซยูแค่ดูอนิเมะเฉยๆใช่ไหม เราขอเริ่มจากที่ว่าบทบาทใดของเขาดีกว่าว่าที่แบบพูดปุ๊บอ๋อเลยทันที
อืม
บทบาทนั้นที่เราจะพูดก็คือไซตามะจากวันพันแมน
โอ้โ
อ่
ใช
ห
า
่
คนแรกก็ตึงเลย
ซึ่งเป็นบท <chuckles> ซึ่งเป็นบทบาทที่แบบว่าทำให้แบบความนิยมของเขานี่เรียกได้ว่าแบบพุ่งกระฉูดแบบสุดๆไปเลยอะ ทีนี้เขาเป็นใครเขามาจากไหนก็เดี๋ยวขอแบบว่าประวัติคร่าวๆของเขาก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่า Furukawa เนี่ยค่ะ
ครับผม
เขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา สองห้าสามสอง ตอนนี้อะค่ะ อายุ สามสิบสาม แต่ว่ากันยาปีนี้ก็ สามสิบสี่ แล้ว กิดที่จังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นเนาะจริงๆแล้วอ่ะเขาสนใจวงการเซยูตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเริ่มจากตั้งแต่ที่เขาดูกันดั้มวิง
อืม อืม
แล้วเขาก็ได้รู้จักตัวละครที่ชื่อว่าเอ่อฮีโร่ยุย
อืม
อ่าพระเอกของเรื่อง
นะที่แล้วซึ่งคนที่พากย์คนนั้นก็คือมิโดริคาวะฮิคารุเนาะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Furukawa ที่ทำให้เริ่มแบบว่าสนใจวงการเซยูขึ้นมาทีนี้ตอนมปลายเนี่ยค่ะเขาก็ได้แบบว่าใบโบชัวเกี่ยวกับโรงเรียนสอนพิเศษเกี่ยวกับการพากย์เสียงอะไรเงี้ยซึ่งโรงเรียนนั้นอ่ะแบบมิโดริคาวะเขาก็เป็นคนที่สอนอยู่ฟุรุคาวะก็ได้มีโอกาสที่ไปเรียนที่นั่นแล้วก็ได้เริ่มแบบว่าเข้าสู่วงการเซยูนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม เอ้ยอันนี้คือแบบว่าเขาได้แบบว่าคนที่เป็นไอดอลเป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์ด้วยแต่ว่าเขาก็มี
อืม
idol อีกคนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบว่าชอบมากเหมือนกันเลยนะซึ่งคนเนี้ยต้องเรียกได้ว่าใครอยู่ในวงการด้อม
ครับ
Fate หรือว่าแบบดู Fate ซีรีส์ไม่มีทางที่จะไม่รู้จักอาเชอร์เอมิยะ
อืม ฮะคนภาคอาเชอร์
อืม
ใช่แล้วซูวาเบะคุณซูวาเบะเนี่ยเป็นคนที่
อ่า
Furukawa เนี่ยเขาชอบมากเขาชอบตัวเอมิยะมากจนเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยอยากที่จะไปทำผิวแทนแล้วก็ผมขาว
โอ้โหข
เพราะ <chuckles>
นาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอยากจะเป็นใช่เพราะว่าอยากจะเป็นแบบว่าอาเชอร์เอมิยะเลย
อ่าอยากจะแบบ
โอ้โห
ใช่แล้ว
I am the bone of my sword
ใช่
<laughs>
ไม่พอแบบว่าแบบความติ่ง Furukawa นี่แบบว่าสุดๆไปเลยเพราะว่าเขาเคยไปออกรายการของ Fate อันหนึ่งที่เป็น stage อะค่ะแล้วก็ได้ออกกับซูวาเบะ
อืม อืม
แล้วซูวาเบะก็พูดบทแบบว่า
อืม
I am the bone of my sword แล้ว Furukawa ก็เป็นคนเดียวที่แบบยกมือขึ้นทาบอกแล้วก็แบบอ่ะอิ่มเอม
อ่า
<chuckles>
<laughs>
ผมเรียกได้แบบว่าได้ไอดอลเป็นคนที่เป็นไอดอลเป็นอาจารย์แล้วก็แบบได้แบบมาพากย์งานกับไอดอลอีกคนนึงโอ้โหแบบ
ใช่
โอ้โห
ได้มาร่วมงานกับแบบว่าไอดอลตัวเองที่แบบว่าตั้งแต่เด็กๆอะแบบ complete มากเลย Furukawa เนี่ย
ทางคุณตาเนี่ยรู้จักกับอ่าคุณ Makoto ได้ยังไงอะครับ
ก็จริงๆแล้วเพิ่งจะมาเริ่มรู้จักก็จากบทไซตามะเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกเนาะ
อืม
อืม
ว่ามันแบบว่าเป็นบทบาทที่ทำให้เขาแบบดังแบบพุ่งกระฉูดสุดๆซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าไม่เคยไม่เคยสนใจวงการเซยูมาก่อนเลยคือดูอนิเมะคือดูอนิเมะชอบตัวละครชอบตัวละครเฉยๆแต่ว่าพอได้มาแบบรู้จักกับไซตามะแล้วแบบฟังเสียงเขาแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้ในตัวเรามารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชอบเขาเพราะว่าแบบไซตามะอะไรเราชอบเขาเพราะว่าแบบเฮ้ยเสียงเขามันแบบว่าสุดยอดเลยอะเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าถ้าใครดู
อืม อืม อ่า
One Punch Man ก็จะรู้เนาะว่าแบบไซตามะเขาจะเป็นตัวละครแบบสายแบบชิลๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบมีบทจริงจังอะไรเงี้ยเสียงเขาจะเข้มขึ้นมา
อ่า
อืม
อ่า
อีกนิดนึงเลยอะใช่แล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยใครเป็นคนพากย์คนนี้กันนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มไป search ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะแล้วก็แบบยาวเลยอะยาวแล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็คือ
อืมอืม อ่า
ติดตามมาตลอด <chuckles>
ครับผม
มาแบบว่ารู้สึกว่าเราชอบเขาจริงๆอีกทีหนึ่งก็ Apocrypha เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเออเราชอบคนคนนี้มา
อ่า
ยังมีตัวไหนที่เด่นเด่นอีกไหมขอยกตัวอย่างได้สัก
เอาแบบเด่นถ้าเอาแบบว่าล่าสุดหน่อยๆก็ต้องเป็นคางูยะซามะเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ด
เอ่อ ชิโรกาเนะ
อืม
มิยุกิ ท่านประธาน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่า
ได้
ที่แบบว่าเราไม่ค่อยเห็น Furukawa ในบทบาทของตัวละครจากแนว Love Com สักเท่าไร
ครับ
อืม
ไม่ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไรค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนว ๆ แบบว่าอย่างที่บอกอะเนาะ แบบแอกชันไปเลย หรือว่าตลกไปเลย อะไรงั้นน่ะ ซึ่งเอาจริง ๆ การได้เห็น Furukawa มาพากย์เสียงตัวละครแบบของแบบ
อืม
Love Com นี่คือแบบเขินอะ คอมพลีต
เขินนะ
อะ <chuckles> เขินอะ เป็น
<chuckles>
เขินนะ
คนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าฟังแล้วแบบดูไม่ไหวอะ เขิน ดูไปแล้วแบบเขินแทนแบบ Shinomiya แบบเราอยาก เราแบบเวลาเราดูเรื่องอะไรสักอย่าง แล้วเวลาเราได้ยินเขาเรียกชื่อใครสักคนอะ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราอยากเปลี่ยนชื่อเป็นคนนั้นจังเลยอะ แบบ เนี่ยแบบดูแล้วอยากเปลี่ยนชื่อเป็น
<laughs>
Shinomiya อะ
นะ <chuckles>
เขาเรียก เขาเรียก Shinomiya บ่อยมาก แบบบ่อยมาก ๆ เลยอะ เราแบบ
อ่า
เป็นฉันได้ไหม คนที่ชื่อ Shinomiya
<chuckles>
ยังมีใครอีกไหมที่คุณ Furukawa เขาพากย์
แน่นอน เพียบเลยค่ะ เอา ถ้าเอาแบบเอา <tsk> คนที่เราชอบที่สุดก่อนแล้วกันเนาะ ก็ต้องเป็น Achilles จาก Fate Series เนี่ยแหละ ที่แบบว่า
อ่า
อ่า
รักมาก รักสุด ๆ รักถึงขั้นว่าแบบเรามีแท่นวางให้กับเขาแบบที่ส่วนตัวของเขา
แท่นวางเหรอ
เต็มไปด้วย ใช่แล้ว เต็มไปด้วย Good ของเขาแบบว่า <chuckles> เยอะมากๆใช่แล้ว
อ่า คือแบบชาบูกันเลยทีเดียว
แบบที่สุดเลย ก็เป็นตัวละครจาก Fate Apocrypha จริง ๆ Fate Apocrypha เนี่ยเป็นทำหลายอย่าง ก็มีอานิเมะ มี Manga มี
อ่า
Light Novel เนาะ Achilles เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าสเปกทุกทาง
อ่า
แบบสเปกทุกอย่าง
อืม
ในวินาทีแรกที่เราได้ยินเสียงอะ เออ เรานึกถึงว่าแบบ เฮ้ย Furukawa พากย์นี่หว่า เราก็ เฮ้ย
อืม
เออ ตัวละครนี้น่าสนใจนะ ซึ่งพอเรายิ่งฟังแล้วเรายิ่งได้แบบรู้จักเขา แล้วเรายิ่งไปนั่งแบบดูเขามาก ๆ เข้าอะ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยแหละแบบตัวละครในฝันเลยอะ แบบสเปกทุกอย่าง หน้าตาก็สเปก เสียงก็สเปก นิสัยก็สเปก แบบไม่ใช่แล้ว นี่มันแบบ
อ่า
พรหมลิขิตแล้ว <chuckles>
แล้วอีนี้จะพาไปเป็นแฟนกับเมะแล้วนะฮะ
<chuckles>
<laughs> ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อาไหนไหนพูดถึงอาคินละอันนี้เล่น Fate Grand ไหมฮะ
เล่นค่ะ เล่นแน่นอน
อัน
มีห้า
อันนี้ยัดปอกเต็มยังฮะ
ให้ตอนนี้มันเต็ม ร้อยยี่สิบ เนาะ ตอนนี้ได้
อ่า
ร้อยแปด แล้วค่ะ <chuckles> ใช่แล้ว
โอ้โห ก็ก็ไม่น้อยนะเออ
ต้องเยอะมาก เยอะมาก ๆ <chuckles>
แล้วกลายว่ามาขายเฟดไปนะฮะขออีกสักสองตัวแล้วกัน
<chuckles>
<laughs>
นะฮะ
เออ
เอาใครดี คิด เอาแบบล่าสุดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ Shaddiq
ครับ
อ่า
Zenelli จาก Gundam แม่มดเลย
อืม อ่าหนุ่มที่แบบด่วนเพย์บอยหน่อย
เอ่อ Witch from Mercury ใช่ค่ะ ตัวละครที่เป็นตัวเพย์บอยมาก
อ่า
ซึ่งเอาจริง ๆ อะต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้เป็นคนที่ดู Gundam มาก่อนกับซีรีส์ Gundam อะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
into Gundam ขนาดนั้น ดูมาแค่แบบว่า เอ่อ Iron Blood อะไรเงี้ย ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยก็
อ่า
อืม
มันก็เริ่มต้นเลยว่ามีคนส่งมาว่า เฮ้ย มีคนนี้นะ ชื่อ Shaddiq เนี่ย Furukawa เป็นคนพากย์นะ
อืม
เท่านั้นแหละค่ะ เรียบร้อย
อ่า
โอ้ย
ต้องเรียกว่าเป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่า Furukawa กับ กับงานนี้อะ ใช้เสียงที่ หนึ่ง คือไม่ได้ใช้พลังเยอะ ๆ ขนาดนั้นกับเท่า ๆ ตัวอื่น ๆ ที่เขาพากย์ที่ผ่านมา เพราะว่ามันจะเป็นตัวละครแนวแบบเพลย์บอยแบบชิล
อืม
ๆ เนาะ มันก็จะแบบ
อ่า
เสียงก็จะอ้อล้อ ๆ นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
อ่า
ถามว่าสุดยอดไหม ไม่พูด แต่ว่าให้ทุกคนอะไปดูกันดั้มแม่มด <chuckles>
นี
อ่า
่
ใช่แล้ว แอบขาย แอบขาย
อืม
อีกคนหนึ่งที่ผมเคยดูเลยก็เชอร์ล็อกโฮมมอริอาตี้
อืม อ๋อใช่
คนเชอร์ล็อกโฮมที่มีหงอน
จริงค่ะ เป็น Sherlock Holmes ที่แบบว่ามีหงอน แล้วก็สูบบุหรี่เยอะมาก ๆ เยอะมากๆ
<laughs> มีหงอนสูบบุหรี่พอยังค้างค่าเช่าด้วยนะครับ
อืม
<chuckles>
นอกจากวงการอนิเมะมีภาคเกมไหมนอกจากเฟส
ต้องเกริ่นก่อนนิดหนึ่งเลยว่า ผู้ชายคนนี้ Furukawa Makoto เนี่ย ไม่เลือกงานไม่ยากจนสุด
เป็นเรื่อง
อ่า
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ๆสุด ๆ เลยค่ะ แบบที่สุดของความไม่เลือกงานไม่ยากจน ต้องเรียกว่าเวลาชีวิตของเราหลังจากรู้จักผู้ชายคนเนี้ยหายไปมาก ๆ แล้วขนาดหายไปขนาดนี้แล้วอะ ยังดูไม่หมดเลยอะค่ะส่วนตัว
เออ
ถ้าเอาเกมที่เขาพากย์
อ่า
พูดไป ณ วินาทีนี้ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จัก Honkai Star Rail
อืม
โอ้ยกำลังดังเลย
ใช่ กำลังแบบว่าบูม ๆ เลยเนาะ ก็
โอ้
พากย์เป็น Gepard ค่ะ Gepard เป็นตัวละครนั่นแหละ
อืม
ที่แบบว่าเป็นสายอนุรักษ์ในเกม ห้า ดาว <chuckles>
อ่า
ฮ่า
ใช่ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับกรณีของ Shaddiq เลย ก็คือไม่ได้เป็นคนที่เล่นแบบเกมของ HoYo มาก่อนเนาะ แต่ว่าพอเห็นประกาศเกมตั้งแต่ปีที่แล้วเกี่ยวกับ
อืม
Honkai Star Rail แล้วประกาศนักพากย์ออกมา แล้วมีชื่อ Furukawa อยู่ในนั้นน่ะ เรานับตั้งแต่วันนั้นเลยที่ต้องมานั่งดูว่า
อืม
เฮ้ย เกมมันเปิดเมื่อไหร่นะ เกมมัน <chuckles> อะไรยังไงเมื่อไหร่นะ <chuckles>
ผมมาเห็นในเกมหนึ่งไอรูเดเซเว่นไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพากย์ตรงนี้ด้วยเป็นโอคาซากิรินโตะนะครับผู้จัดการวงริวาเล่
อ๋อ
ผมผมก็ไม่น่าเชื่อเขาพากย์ด้วยเหรอ
พากย์เยอะจริงๆนะ ใครก็ตามที่แบบได้ยินชื่อ Furukawa Makoto ไปจากแบบว่ารายการนี้แล้วเนี่ย ลองไปดูได้เลยว่าอานิเมะที่ดูมาแต่ละเรื่องเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวประกอบก็ตาม
<laughs>
มันจะมีโอกาสที่จะมีเขาคนนั้นอยู่เสมอ
มีเพลงไหมเขาได้ร้องเพลงไหม
อื้อฮือแน่นอนอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่า Furukawa เนี่ยเขาอยู่ เอ่อ ส สองสังกัด ก็คือเขาจะอยู่บริษัทของ Toys Factory น่ะค่ะ ในฐานะของนักพากย์
อืม
แต่ว่าเขาอยู่ Lantis
อ่าแลน
Lantis
อ่า
ติส
จริง ๆ อะค่อนข้างดังมากเลย เพราะว่ามีคุณนั่นอยู่ด้วยอะ
อ่า
แบบ Mindarin ใช่ไหม คนที่เขาร้อง
อ่า
ใช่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 
เพลง
แลนติสนี่ค่ายใหญ่นะแบบ
ใช่แล้ว
ถ้าเอาของอย่างในประเทศอย่างเลิฟไลฟ์เพลงก็ทำโดยแลนติสนะ
ต้องเรียกว่านอกจากจะออกซิงเกิล ออกอัลบัมของตัวเองอะ เราก็น่าจะได้เห็นเวลาที่เขาพากย์ตัวละครที่ร้องเพลงได้
อื
<chuckles>
อืม
ม
อย่างเช่น ท่านประธานอะ ท่านประธานนับว่าเป็นตัวละครที่ร้องเพลงได้ไหมนะ?
<laughs>
ได้เหรอ
ก็แบบเอาเป็นว่าร้องแล้วกันเนาะ <chuckles>
อ่า
อ่าเอาเรียกว่าได้ร้องเพลงแล้วกัน
แบบว่า
ได้ร้องเพลงอ่า
ใช่ได้ร้อง ได้ร้อง ถ้าสังเกตดี ๆ นะคะ ตัว Kaguya-sama เนี่ย มันจะมีเพลงปิดอันหนึ่งชื่อว่า Non-fiction
อืม
เออใช่ใช่ใช่
เพลงนั้นเป็นเพลงที่ Furukawa ร้องกับคนพากย์ เอ่อ ชื่ออะไรอะ Fujiwara ใช
อืมคุณโคโน่มิ
สอง
อ่า
โกฮาระ
คนนี้ร้องด้วยกัน ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
จริง ๆ แล้ว One Punch Man ก็ร้องเหมือนกันนะ เป็นเพลงปิดอันหนึ่งที่ Furukawa ร้องเองเหมือนกัน เรียกว่ามากความสามารถเหลือเกินปรีชาสามารถเหลือเกิน
อ่า แล้วมีเพลงไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมฮะ
ถ้าชอบเป็นพิเศษจะมี สอง เพลงค่ะ เอ๊ย สาม เลยแล้วกัน <chuckles>
อืม
อ้าวเอามา
ก็จะเป็นเพลงอันแรกก็จะเป็น
อ่า
Non-fiction นั่นแหละ ที่ร้องให้กับ Kaguya เนาะ
อ่
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อเพลงว่า
า
Forsaken Kiss เป็นหนึ่งในเพลงของอัลบั้มที่เขาออกมา แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอันนี้จะพิเศษนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาร้องในฐานะ อินุไค ยูโตะ จาก Paradox Live
อื
โอ้โห
ม
ใช่ ได้ ได้เป็นอยู่ในหนึ่งใน unit ของ Paradox Live ด้วย ชื่อเพลงว่า Stronger ซึ่งเป็นอยู่ใน unit ของ Gokuraku เป็นแนวแรปค่ะ <chuckles>
โอ
อืมแรป
้
ใช่
ก็ด้วย
แบบแรปก็ได้ร้องก็ได้
ร้องได้แรปได้ อ่า
ใช่ไหม สุดยอดเลยคนนี้
ครับมากความสามารถมากๆนะฮะเอาถามอันนี้เลยดีกว่านะครับเกี่ยวกับส่วนตัวของเขาเขาชอบกินอะไรฮะ
<chuckles>
อ่า
เขาชอบกินโอโคโนมิยากิค่ะ <chuckles>
โอ้โห
อัน
อ่า
เหรอ
นี้มีข้อมูลมาจากนิตยสารเซยูกังปี นานแล้วแหละแต่ว่าใช่
อืม
แล้วก็มีของที่ไม่ชอบด้วย ซึ่งเอาจริง ๆ ตอนหาข้อมูลเนี่ยแอบช็อกนิดหนึ่ง เพราะว่าของที่ชอบกับของที่ไม่ชอบของเขาอะ มันสวนกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ <chuckles>
เหรอ
ใช่ค่ะ คือเขาชอบกินโอโคโนมิยากิ หรือว่าแบบพิซซาญี่ปุ่น
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ไม่ชอบกินแตงกวากับกะหล่ำดอก
อ่า
อ๋อ
เออเป็นคนไม่กินผักอะ อาจจะ
<chuckles>
เออ
โอโคโนมิยากิก็ใส่ผักไหมใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่แบบเขาเจาะจงมากเลยอะว่าแบบแตงกวากับกะหล่ำดอก แล้วก็แบบทำไมอะ กะหล่ำดอกอร่อยนะ
งานอดิเรกเขาชอบทำอะไรฮะ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่ตอนหาแล้วแบบว่า อุ๊ย ต้องไปนั่งดูอีกรอบหนึ่งว่า Furukawa อายุเท่าไรนะ สามสิบสาม ใช่ไหม Furukawa ชอบเข้าวัดค่ะ
ครับ
ฮะ
โอ้เหรอ
เขาชอบเข้าวัด แล้วก็จะชอบเดินร้านพวก
อ๋อ
ว่าไงดีอะ แบบร้านของที่ระลึกอะ ที่เป็นร้านแบบว่าร้านของชำร่วย
อ๋อ
ร้านอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอืม
อืมคือเป็นวัดแบบว่าวัดญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นแบบวัดแบบสงบ ๆ อะแบบโอ้โฮแบบ
อ๋อโอเคตอนแรกผม image ผมแบบเป็นวัดไทยแบบ
<laughs>
<laughs> ขอโทษ <chuckles> เป็นแบบ
โอ้ถ้า Furukawa มาประเทศไทยนี่เราต้องพาแบบเที่ยวแบบ เจ็ด วัด เก้า วัดอะ
อ่า
อ๋อ
<chuckles>
ได้สะสมของอะไรเกี่ยวกับเขาคนนี้ไหม
อืม
ถ้าเป็นเอาของ Furukawa โดยตรงอะค่ะ จะมี Photobook <chuckles>
อืม
อ้าว
ใช่ เขาออก Photobook มาด้วย ก็ได้มี Photobook มาอยู่ที่บ้านสะสมเรียบร้อย แต่ว่าต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ อย่างของเขาค่อนข้างที่จะหายากมาก โดย
ครับ
อืม
เฉพาะที่สำคัญที่สุดที่ ที่พยายามหามาตลอด และยังไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เลยคือลายเซ็นสด
อ๋อ
อืม
หายากมาก เพราะว่าเรา อย่างที่เราเห็นอะค่ะ เวลาแบบ seiyuu เขาจับแจกลายเซ็นสดอะ เขาจะต้องอาศัยโชคและวาสนาเนาะ ในการ
อ่า
retweet แล้วก็สุ่ม นี่ก็แบบ retweet ทุกรอบทุกเรื่องที่เขาไปพากย์เลย แล้วก็ไม่เคยได้เลยสั
อ่า
<laughs>
กรอบเดียว <chuckles> แอบเศร้านิดหนึ่ง แต่ว่านั่นแหละค่ะ
เอ้ย
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น กู๊ด จะชอบเก็บตัวละครที่เขาพากย์มากกว่า เราจะเรียกหิ้งนั้นว่า
อืม
หิ้ง Furukawa Makoto
โอ้โห
Voice
อ่า
นี่คือทั้งหิ้งคือที่ตัวละครที่เขาพากย์ทั้งหมดเลย
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ จะมีแบ่งเลยว่าชั้นที่ หนึ่ง อะจะเป็น Achilles ทั้งชั้นเลย
อ่า
อ่า
ชั้นที่ สอง ก็จะมีเป็น เอ่อ Benimaru Shadic รวมกัน
อ่
ใช่
อ่า
า
แล้วก็มีของ Moriarty Sherlock Holmes อะไรเงี้ยค่ะ มีอยู่บ้างเหมือนกัน
อ่า
ใช่
อืม
<chuckles>
แล้วเป็นหิ้งเลยทุกวันเธอจะมา
อ่า
ใช่แล้ว
เยือนที่นี่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็
สวดมนต์ มาไทย มาไทย
<laughs>
แค่ได้เห็นก็อิ่มใจอะไรอย่างนี้
<chuckles> แค่ได้เห็นก็อิ่มใจแล้ว
ได้เวลาเผาไหมไม่ไม่รู้เหมือนกันวีรกรรมของคุณ
อุ๊ย
Furukawa Makoto คนนี้ไปรู้อะไรมา
อืม ก็จริง ๆ แล้วเขาเนี่ยแบบเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ แบบว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วมัน mass ๆ มันก็หลายอย่างอยู่
ครับ
โดยเฉพาะช่วงของ One Punch Man เนี่ยค่ะ เขาจะชอบแบบทำอะไรเปิ่น ๆ ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเอาที่เราชอบที่สุดดีกว่า แล้วก็ล่าสุดนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีใครรู้จักไหม แต่ว่าอานิเมะชื่อว่า Vampire Dies in No Time อยู่ใน Netflix ด้วยนะ
อ๋อ
ชื่อ ชื่อไทยชื่อว่า แวมไพร์พันตายไว
แวมไพร์พันตายไวเออ
ใช่แล้ว <chuckles>
อืม
เคยเคยคุ้นๆอยู่เคยคุ้นๆอยู่
ใช่แล้ว ซึ่งเรื่องนั้นน่ะค่ะ เขาพากย์เป็นตัวเอกเลยนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่ง seiyuu แต่ละคนเนี่ยเทพมาก เทพทั้งนั้นเลย
อืม
เอาเป็นว่าตัวเอก สอง คนอะค่ะ Furukawa Makoto กับ Fuku Jun
<laughs>
อื้อฮือ
<chuckles> แค่ สอง ตัวเอกหลักอะ กินงบไปไม่รู้เท่าไรแล้วอะ ไม่พอตัวละครในเรื่องแต่ละคนนี่คือแบบว่านักพากย์เทพ ๆ ทั้งนั้นเหมือนกันหมดเลย ใช่ ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ ขายอีกแล้ว ขายอีกแล้ว <laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยเป็นแนว คอเมดี ค่ะ เป็นแนว คอเมดี แหกปาก <chuckles> ทำ
แหกปากไปนะ
อย่างมากเลยอะ ใช่แล้ว
อืม
ใคร ใครอยากรู้ว่าแหกปากยังไงก็ลองไปดู ตัวละครที่เขาพากย์เนี่ยชื่อ Ronald เป็นนักล่าแวมไพร์ซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะ
อ่า
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำลายกล่องเสียงอย่างมาก เขาเล่าให้ฟังว่าในตอนที่เขา audition บท Ronald เนี่ยค่ะ เขาอัดเสียงแล้วก็ส่งไปให้ทางบริษัท ใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากอัดเสียงเสร็จอะ เขาโดนเพื่อนบ้านมาเคาะประตูบ้าน แล้วก็เตือนว่า
อา
อ้าว
แบบว่าอย่าให้แบบเสียงดังตอนกลางคืน
อา <laughs>
สุดท้ายสิ่งที่เขาทำคือเขาย้ายบ้านหนี
<laughs>
<chuckles>
ย้ายหนีเลยนะ
เออ เขาย้ายบ้านหนี แล้วก็ได้บท Ronald มาจริง ๆ สุดยอดมาก
โอ๊ย จะสงสารก็สงสาร <chuckles>
ใช่
อ่ะผมจำวีรกรรมอีกอย่างหนึ่งได้เขาจะมีไลฟ์ของคากุยะอ่า
<chuckles>
อือฮึ
นี่ไปเรื่องคากุยะแล้วไลฟ์หนึ่งแล้วเขาเขาจะมีช่วงหนึ่งร้องเพลง
อ้อ อ๋
อืม
อ่าร้องเพลง
อ
ผมชอบเขามากเลยอ่าคุณฟุรุคาวะเนี่ยเขาร้องเพลงกิลิกิลิ
อุ๊ย ใช่เลยค่ะใช่เลยๆ
ผมชอบมากผมฟังแล้วผมจะเอ้ยก็มันมันมันก็ไม่ได้แย่เหมือนปิงทะเลขนาดนั้นหรอกแต่
อา
มันแปลกอ่ะ
<chuckles>
มัน
<laughs>
ต้อง
แปลกเขาร้องแบบกิลิกิลิเตอาอีทีอาอี
<chuckles>
เอาเอาเอาแนวนาสิกออกแนวเพี้ยนนิดนึงแต่ว่าอ่านคอมเมนต์มาแล้วไปเจอแบบป๋ามาไซกิซูซูกิเจอคู่แข่งแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
อันนี้ชื่อนี้เขาเป็นนักร้องที่ร้องเพลงกิลิกิลิต้นฉบับเดิมซึ่งผมชอบส่วนตัวมากได้คู่แข่งแล้วอะไรอย่างนี้
อ้อ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วก็เป็นวีรกรรมอีกอย่างหนึ่ง
น่าแปลกใจมากค่ะที่ Furukawa ตัวเองเป็นนักร้องแท้ ๆ นะ แต่ว่าชอบพากย์ตัวละครที่ร้องเพลงเพี้ยน ไม่เข้าใจเหมือนกัน <chuckles> ว่าทำไมกันนะ <chuckles>
มีอีกสักเรื่องไหมฮะ
อืม
จริง ๆ ของ Kaguya นี่ก็ นี่ก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
อืม
แบบว่าเขาชอบไปออกไลฟ์ อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบความน่ารักที่เราอยากจะให้ไปดูเองอะ <laughs>
อ่า
อา
ไงดี แต่ว่าก็เป็นความน่ารักที่อยากจะให้ไปดูเองจริง ๆ ว่า
อืม
ทำไมเราถึงได้ชอบเขามากขนาดนี้
อา
ใช่ จริง ๆก่อนออก
ไม่
แบบจะมาอัดรายการ อะไรเงี้ย ก็ ก็แอบคิดมากอยู่เหมือนกันนะว่า เอ๊ะ เราจะขายยังไงดีวะ นอกจากแบบว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาน่ารักด้วยตัวของเขาเองอย่างมากเลย ว่าแบบว่าถ้าใครไปดูอะ
อืม
คุณจะรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย เออ เขาน่ารักนะ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาพากย์ ไม่ใช่แค่แบบอะไรที่เขาทำ แต่แบบตัวนิสัยของเขาเอง บุคลิกของเขาที่เขาแสดงออก อะไรเงี้ย เขาน่ารักมากเลยนะ
อืม
<chuckles>
อืม
นี่ก็คือวีรกรรมของเขาคนนี้นะครับ จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่
ใช่แล้ว
อยากจะเมาส์กันมากนะครับ
อา
เอาเป็นว่า
<chuckles>
ติดตามเขาไปเรื่อยๆ แล้วจะหลงรักเขาเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อา ถ้าเกิดว่าคุณ อ่า Makoto เนี่ยนะครับ อ่า อยู่ตรงหน้านะครับ มีอะไรที่อยากจะบอกเขาไหมครับ?
โอ๊ย มันจะตอบง่ายมันก็ตอบง่าย มันจะตอบยากมันก็ตอบยากอะ แต่ว่าเอาเป็น
อืม
นั่นเลยดีกว่า สี่คำสั้น ๆ เลย
ครับ
ครับผม
แต่งงานกันเถอะ
เฮ้ย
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 <chuckles>
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย แบบ Furukawian แห่งประเทศญี่ปุ่นจะต้องแบบว่าตามล่าเรา
<laughs>
รับประกันเลย วันนี้น่าจะมีผู้หญิงอยู่แบบว่านับ นับพันนับหมื่นคนที่แบบว่า "แต่งงานกันเถอะ Furukawa Makoto"
อืม
แล้วเรา
อืม
ทำไม
จะเป็นหนึ่งในนั้น <chuckles>
ทำไมอะคุณคุณมีความรู้สึกอะไรยังไงกับเขาเหรอ
เขาเรียกได้ว่า อืม อันนี้อาจจะแบบ ดีป นิดหนึ่ง คือเขาเป็นคนที่ จะว่ายังไงดีอะคะ อุ๊ย ผู้ช่วยชีวิตมันอาจจะฟังดูเวอร์เนาะ แต่ว่าเป็นคนแบบว่าถ้าเรารู้สึกแย่อะ
อือ ๆ
เราจะฟังเสียงเขา
อา
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีแบบ อุ๊ย แฮปปี เราอะไรอย่างงั้นนะ แต่ว่ามันทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบ
อืม
สงบอะ แบบ
อืม
เออ เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า เราต้องฮึดต่อไปเพื่อที่แบบวันพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมา เราจะต้องได้ยินเสียงนี้อีกครั้งหนึ่งอะ
อืม
อืม
ใช่ เป็นคนแบบนั้นเลยอะ แบบเป็นคนที่ ที่สุดของเราแล้วจริง ๆ เพราะฉะนั้นแบบว่าตั้ง
อืม
ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันนะคะว่าแบบชีวิตเนี้ยแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ เราต้องแบบไปเจอเขาให้ได้เลย
อืม
ใช่ <chuckles>
ครับแล้วเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเจอเขาเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าคำเมื่อกี้นี้น่าตกใจมาก
ครับ
<laughs> ความจริง
<laughs>
ได้เวลาคึกคักกันแล้วได้เวลาพาคุณตาลคึกคักกันกับช่วงของหนึ่งนาที
อา อา <chuckles>
โอ้โฮ
อา คือเราจะให้ อ่า ทางคุณตาลนะครับผม ขายคุณ Makoto นะครับผม เผื่อขายสำหรับแบบอาจจะเป็นคนที่อาจจะยังไม่รู้จัก หรือแบบว่า อ่า ยังไม่ได้เห็นมุมมองน่ารักเขานะครับผม ก็ขายให้เต็มที่เลย แต่เราจะให้เวลาแค่ หนึ่ง นาทีนะครับผม
โอ้โฮ
อา โดยเราก็จะจับเวลาไป คุณก็แบบว่าใช้ อ่า ความสามารถใน ในการแรปนะครับ เหมือน
<laughs>
คุณ Makoto <chuckles>
ตายแล้ว
นะครับ
ยากอะ ยาก
อ
เอาละ
แล้ว <chuckles>
า
เป็น symbol ของรายการครับต้องเจอกันทุกคน
ก็ พร้อมไหมครับ?
พร้อมค่ะ
ครับ
<chuckles> พร้อม
อา อ่า เราจะให้เวลา หนึ่ง นาทีนะครับ ขายนักพากย์ท่านนี้ให้กับคนที่ยังไม่รู้จักครับผม เชิญเลยครับ
ได้เลย เอ่อ ก็ก่อนอื่น ถ้ากำลังมองหานักพากย์ที่แบบว่ามากความสามารถ น่ารักก็ได้ หล่อก็ได้ หรือว่าแบบห้าวนี่คือแบบดีเลิศที่สุด หาถูกคนแล้วค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปที่ไหนอื่น แต่ว่า Furukawa Makoto มีให้คุณครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบทของคนชิล ไม่ว่าจะเป็นบทของความจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นบทของคนที่แบบห้าวเป้งอะ หาได้ที่นี่ คนแบบนี้เลย ไม่ว่าจะดูเรื่องอะไรก็ตามอะ ต่อให้คุณอาจจะไม่รู้จักเขามาก่อนอะ แต่ว่าคุณอาจจะได้เจอเขามาก่อนแล้วก็ได้ แล้วอาจจะเผลอชอบตัวละครที่เขาพากย์ไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า ไม่ใช่แค่ตัวละครที่เขาพากย์ แต่ว่าตัวเขาเองที่น่ารักมาก ๆ แล้วก็ถ้าคุณได้รู้จักเขา ได้ติดตามเขามากกว่าเนี้ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ผู้ชายคนเนี้ยมีดีมากกว่าการพากย์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่านิสัยส่วนตัว หรือว่าแบบว่าบุคลิก พฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างของเขาอะ น่ารักมากจริง ๆ แล้วก็จะตกหลุมรักได้ไม่ยากเลย สุดท้ายก็ เอ่อ ถ้าติดตามแล้วมีคำเตือนอย่างเดียวค่ะว่า ระวังว่าเวลาชีวิตจะโดนสูบไปนะคะ <chuckles>
อา โอเคครับ อา เป๊ะพอดีเป๊ะเวอร์
อุ๊ย
เอา
นะครับ
เอา
เอ
<chuckles>
อ
โอ๊ย
นี่ก็ฟังเพลินๆ
เออ
บ้าบอ
หนึ่ง นาทีเป๊ะ ๆ เลยเนาะ
เออ เฮ้ย แต่ แต่เป๊ะจริงครับ เป๊ะแบบ หนึ่ง ทีปุ๊บ อา หายจบแล้วดี โอ้โฮ แบบ
<chuckles>
โอ้โฮ เป๊ะครับ <chuckles>
กำลังฟังเพลินๆเลย
เย
โอ้ตาย
้
อา
แล้ว โอเค นี่ก็คือ Furukawa Makoto นะครับ ใครที่สนใจก็
มาแล้ว
อืม
เชิญเสพเชิญติดตามได้เลยนะครับ ก็อย่างที่คุณตาลบอกระวังจะสูบเวลาชีวิตนะ
เย้
อ
ครับ
<chuckles>
เพราะว่าบทบาทเขาเยอะจริงๆ
า
ทั้งเกมทั้งเมะเพลงของเขานะฮะเยอะแยะมากมายเต็มหมด
เยอะจริง ๆค่ะ
เห็นว่ามีเพจด้วย
ใช่แล้ว
ฝากเพจขายเพจหน่อยไหม
อุ๊ย เพจเราใช่ไหมคะเอ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ ก็จริง ๆ เพจข้อเท้าของอคิลลิสค่ะก็เป็น
ครับ
อืม
เพจ <chuckles> เป็นเพจที่ชื่อ ขึ้นชื่อมาก็ดูแล้วเนาะว่ารู้จักเกี่ยวกับใคร ก็ Achilles เนี่ยแหละค่ะ
อา
ส่วนใหญ่ในเพจก็จะเป็นแต่การ์ตูนเลยเนาะ แล้วก็มีรีวิวหนัง แล้วก็มีหวีด
อืม
Furukawa อยู่บ้างเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าแบบอยากจะรู้จักเขาในบทบาทไหนมากขึ้น อะไรเงี้ย ก็ ก็ทักมาคุยกันได้นะ เราก็ยินดีที่จะแบบว่าคุยด้วยเหมือนกัน เย
ครับผม ฝากของคุณแล้วเรียบร้อย
้
ฝากของ Furukawa Makoto ด้วยครับ จะติดตามเขาได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อ เอ่อ Furukawa มีช่องทางการติดตามในตอนนี้มีช่องเดียวค่ะ ก็คือ Twitter เอ็ม อันเดอร์สกอร์ furukawa เก้าสองเก้า
อืม
แต่ว่าบอกก่อน ก่อนที่ใครจะตกใจ เขาไม่ค่อยเล่นทวิตค่ะ เขาไม่ค่อยเล่นทวิตเลย ไม่ค่อยแตะเลย แต่ว่าข้อดีของการตามทวิตเขา ก็คือเวลาเขาทำงานอะไรอะค่ะ เขาจะ retweet ขึ้นมา มันก็จะง่ายต่อการแบบไปตามอีกทีหนึ่งเนาะ ใช่
อืม
อืม
แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเล่นทวิตน้อยมาก <chuckles>
ครับ
อา
เล่นน้อยมากเลย
แล้วก็ไปติดตามกันได้นะครับเฮ้ย
<chuckles>
เซยูส่วนใหญ่ก็เลยชอบเล่น Twitter เนาะกับ ไอจี
ใช่
อืม
ค่ะ Instagram Furukawa ก็ไม่มีค่ะ น่าเสียดายมากเลย
ไม่ได้มากนะครับ ก็จะมีแต่แฟนคลับของเขาทั้งนั้นเลยก็
ใช่แล้ว
นะครับอย่าลืมติดตาม
อืม
ถ้าสมมุติว่า
ข่าวสารเขากัน
อีก อีก สอง ช่องทางนิดหนึ่ง ก็คือตัว Lantis กับ Toy Factory เองที่ ที่ Furukawa สังกัดอยู่อะค่ะ
ครับ
อันนั้นก็จะมีลงอยู่ด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับ
อืม
Furukawa เนาะ
ติดตามข่าวสารของเขากันได้ครับ ไปติดตามเขากันเยอะๆนะครับ เชื่อเลย
ใช่
ครับผม
ว่า
ค่ะ
คนนี้มีเสน่ห์อย่างมากเลย
วันนี้เราก็แบบว่าได้รู้จัก อา อีกหนึ่งนักพากย์นะครับผม ที่มี ก็มีโมเมนต์ทั้งแบบน่ารัก ทั้งแบบเปิ่น อะไรงี้นะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาขาย อ่า นักพากย์อย่างงี้นะครับผม ขายได้ที่ไหนครับคุณฟลุ๊คครับ?
bit dot l y slash say to say you นะครับ หรือที่ลิงก์ใต้ description นะครับ ก็โพสต์เอาไว้ทุกช่องทางแล้วแหละฟอร์มนี้ก็สมัครกันมาได้เลยนะครับ
อา
ขายนักพากย์คนอะไรก็ได้ รุกี้เซยูก็ได้ ยันนักพากย์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก คือระดับขึ้นหิ้ง ก็สามารถนำมาขายได้มาหนึ่งคนสองคนสามคนได้เลยครับผม
อ่า วันนี้เราดู Say to Say You ใช่ไหมพรุ่งนี้เรามีอีกรายการหนึ่งนะฮะใช่ไหมครับคุณฟุกครับ
เป็นแฟนกันเมะซีซั่นสี่ The Square of Otaku นะครับก็ยังขายอนิเมะกันให้ถึงใจอยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็สมัครฝั่งโน้นได้เหมือนกันนะครับใครที่อยากเมาส์อนิเมะว่างๆพวกคุณก็มาเมาส์เฟซที่นี่ได้นะครับ
อ่า อ่า
เปิดรับ
นะฮะ
เปิดบ้านโอเคนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตาลด้วยนะครับโอ้โหผมตามหาคุณมาแล้ว
เย้ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อุตส่าห์มาด้วยนะครับ
<chuckles>
แล้วทั่วถึงใจกันมากๆเลยนะครับกับการขาย
อืม
คุณ Furukawa คนนี้นะครับก็ขอบคุณคุณตาลด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจอกันอย่างนี้ครับ Say to Say You เมาให้โลกรู้กับ เซยูที่รักทุกวันเสาร์หกโมงเย็นนะครับทาง YouTube ช่อง KritNibyou Spotify ครับทาง Blockdit ของ Feedpod แล้วก็เว็บไซต์ของทั้งสองฝั่งนะครับทั้ง Favorite ทั้ง Feedpod นะครับ Feedpod ก็ตอนนี้กำลังซ่อมบำรุงอยู่โดนไวรัสกินก็มาขายนักพากย์อย่างนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็จะได้ยินบรรยากาศอย่างนี้สนุกๆอย่างนี้ทุกวันเสาร์เลยคุณนิโตะ
ครับผมสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นนักพากย์ท่านใดอันนี้ก็ฝากรอติดตามฝากรอลุ้นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามฟังรายการ Say to Say You ตอนใหม่ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่อง KritNibyou เว็บไซต์ Favorite และ feedpod.net อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และ KritNibyou เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ